จะได้ไม่ต้องเสีย แรงและเวลาไป ขนเข้านะครับเพราะดินไม่เต็ม ก็ต้องช่วยคิดกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมกรชัยนะครับตอนนี้อยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผม นี่ครับผมอยู่ที่บ้านเดี่ยวที่เกาะจันนะครับ อำเภอเกาะจันจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหลังที่3นะครับ ที่เกาะจันเฟส8นะครับ นี่ข้างหลังรถผมวันนี้เอาต้นไม้มาด้วยนะครับมีต้นสนฉัตรมีต้น ไทรเกาหลีนะครับ เพื่อที่จะมาปลูกตรงนี้นะครับ ปลูก ไทรเกาหลีให้เป็นแถวนะครับแล้วก็มีสนฉัตรอยู่ตรงนู้นนะครับ รู้ว่าหน้างานวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับได้ยินเสียง นู่นนะครับมีแมคโครเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ งานสีนะครับเริ่มเก็บงานสีกันแล้ว มาดูข้างในดิทำอะไร ข้างในบ้านก่อนนะครับ ลูกชายทำอะไรอยู่ครับลูกชายสวัสดีครับ
นั่งเล่นครับ
สวัสดีครับลูก นั่งเล่น วันนี้มาคนเดียว
เอาคนเดียว
น้องไม่มาเนาะ
น้องอยู่ยายครับ
แล้วไปดูถ่ายคลิปไอ้นี้ยังไง
ครอบครัว
แมคโครอ่ะ เดี๋ยวนะพ่อไปดูแมคโครก่อนนะ
ครับ
นี่ครับบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยว นี่ทรงนี้เลย3นอน2น้ำนะครับ ข้างบนมีไฟซ่อนด้วยนะครับนิตันเห็นไหมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมแมคโครก่อน คนหาใครที่หาบ้านโซนเกาะจันนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะปลูก ต้นสนฉัตรตรงนู้นแล้วก็ต้น แนวนี้ปลูก ไทรเกาหลีนะครับ นี่เป็นรถของ แมคโครนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของบ้านกันก่อน บ้านเราดีครับธรรมชาตินะครับ สองหลังนี้ก็ลูกค้าอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็รบกวนลูกค้าวันอาทิตย์หน่อยนะ นี่หลังนี้ก็ยื่นกู้อยู่นะครับลูกค้าเป็นพยาบาลอยู่ที่พนัสนะครับ ส่วนอีกหลังก็เก็บงานสีนะครับแล้วเตรียมมุงหลังคากันแล้วนะครับ แล้วก็มีทีมงานแมคโครมาปรับตรงนั้นผมจะ ทำเป็นจุด ทำเป็นเทคอนกรีตนะครับเหมือนเทถนน เป็นตัวทีให้กับลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าไปจอดอะไร จอดรถมอไซค์เพื่อนมาหา จอดรถยนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ หลังที่5ครับก็ขึ้นโครงสร้างไว้แล้วครับเดี๋ยว รอ ทีมงานเข้า ทีมงานโครงสร้างไอ้โครงหลังคามามุงให้นะครับ นี่เริ่มเก็บงานสีกันแล้ว ทาสีฝ้าก่อนเลย ช่างเราจะใช้ ขูดเกียงขูดนะครับเดี๋ยวกระดาษทรายขัดทาสีนะครับ จากนี้ก็เป็นหลังมุมเนาะ <coughs> ไปดูด้านในก่อนช่างเด็ดทำอะไรบ้าง ช่างเด็ด ไอ้ฝ้าแห้งหรือยังครับเนี่ย
ก็เขาขัดเมื่อวานเนี่ย
ก็
ก็รอพรุ่งนี้ก็ได้
นี่ก็ได้นะเอา มันหลังรถผมจะมีฝ้า สีฝ้าที่ช่างเด็ดให้ผมเอาไปทาที่ว่า ถังใหญ่ๆอ่ะครึ่งถังว่ะอยู่หลังรถนะครับ
เดี๋ยวให้ช่างมา
นี่แผ่นฝ้าเหลือ กระเบื้องใกล้เสร็จแล้วนะครับ ห้องน้ำนะสวยๆเลยสี กระเบื้อง นี่ก็ปรับให้หน่อยนะครับเอาดิน เดี๋ยวเท เดี๋ยวเราจะเทคอนกรีตตรงนู้น เดี๋ยวบอกช่างให้เอาดินมาไว้ตรงนี้ก่อน ช่างเด็ดไปไหน ช่างเด็ด ไม่เอาดินไว้เหรอ เข้าบ้านอ่ะ เดี๋ยวขนกัน เดี๋ยวให้เขาเอาดินจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ด้วย พอดียืนตรงนั้นตรงนี้ <laughs> นี่เป็นหินกาบนะครับเก็บไว้ ก็จะติดตามเสา จะได้ไม่ต้องเสีย แรงและเวลาไป ขนเข้านะครับเพราะดินไม่เต็ม ก็ต้องช่วยคิดกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับผู้ที่หาบ้านโซนเกาะจันนะครับอำเภอเกาะจันจังหวัดชลบุรีนะครับติดต่อผมมาได้นะครับนี่ก็ยังมีบ้านว่างๆกันอยู่นะครับตรงนี้ก็มีอีก3ล็อกนะครับ 0969826224 นะครับยินดีรับสายนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ทีมงานปรับดินนะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ้าน ไคเซนโฮมนะครับ ผมกรชัยสร้างบ้านสวัสดีครับ